ค่ะใช่ค่ะเชิญค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีนะคะ ขอก่อนอื่นขอกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ท่านทีมจิตอาสาทุกท่านนะคะดิฉันรัตนากิจเกื้อกูลนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องที่ว่า พอ หลังๆเนี่ยพอมาเข้าเป็นเรียนในวิชชารามเนี่ยแล้วพอฟังธรรมบ่อยๆหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยได้การบ้านจากท่านอาจารย์ดร.กันดาแปลว่าเรา ยึดดีเกินไปในสถานการณ์ที่เรายังไม่พร้อมในบททบทวนธรรมข้อที่35ค่ะก็เลยลองเอากลับไปพิจารณาดูว่า เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วนี่คือมีปัญหาว่าเราลองพยายามงดเนื้อสัตว์และเราก็ยังทานเคียอยู่ในสภาวะที่ครอบครัวยังไม่พร้อม เราก็มาพิจารณาน่าจะเป็นไปได้ใช่แล้วก็นึกได้ว่าเพื่อนเคยบอกว่าเราชอบทำอะไรที่มัน perfect เกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งพิจารณาแล้วก็พยายามปรับตัวในตรงส่วนนี้แล้วก็ลองกลับไปอ่านบททบทวนธรรมทั้งหมดอีกแล้วพอหลังๆเนี่ยเราก็รู้อ๋อเป็นเพราะว่าเราอะเป็นคนที่ละเอียดเกินไป ยึดมั่นเกินไปในสิ่งที่ต้องทำให้ได้ในสิ่งที่ ได้ 100% หลังๆพอเรารู้แล้วว่าอ๋อเราก็อ่านไปก็มาชอบบทหนึ่งที่ว่า บททบทวนที่57ค่ะว่า พร่องแต่ทันการสมบูรณ์และทันใช้ดีที่สุดพร่องแต่ทันการ ดีกว่าสมบูรณ์ก็ แต่ไม่ทันใช้ก็พยายามเอามายึดเป็นข้อของเราในการที่จะทำกิจการต่างๆว่าโอเคเราพร่องแต่เราเสร็จทันการนะแล้วมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น พอเดี๋ยวนี้คุณแม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมทำงานไว ขึ้น เพราะแต่ก่อนกว่าจะล้างจานเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยจานจะต้องสะอาดทุกอย่างก็ต้องเนียบเดี๋ยวนี้แบบแม่บอกไวมากเลยเพราะคุณแม่เป็นคนทำงานไวมากแล้วทำไมคุณแม่อายุเยอะแล้วทำไมคุณแม่ทำงานไวมากแล้วเราก็หันกลับมาสิ่งที่เราทำก็ไม่ได้พร่องนะโอเคมันสำหรับเรามันอาจจะพร่องแหละแต่มันรับได้อยู่ในเกณฑ์ที่ทุกคนโอเคหลังๆก็เลยกลายเป็นทำงานไวมาก แล้วก็พอหลังๆพอเวลาคุณแม่บ่นกับคุณพ่อเรื่องของเราเนี่ยเราก็จะนั่งฟังแล้วก็ในใจว่า ในใจคิดว่าคุณแม่เข้าใจเราผิดนะเราบอกไม่ได้ไม่ได้เนี่ยแหละวิบากกรรมทำมาก่อนเนี่ยแหละรับไปรับไปกทมเพราะฉะนั้นรับแล้วหมดไปเราอาจจะเคยทำมามันก็ happy พอเมื่อวันก่อนเมื่อเช้ามีรถขยะจะมาเก็บเราอยู่ห้องน้ำเราก็เอ๊ะมันเสียงรถขยะมานะ ต้องรีบบอกแม่เราแล้วว่าแม่รถขยะมาไม่งั้นขยะจะไม่ได้เก็บไปทีนี้ก็นึกได้แม่เคยบอกว่าแม่แก่แล้ว แต่ว่าจะพูดกับแม่อย่าตะโกนให้ไปพูดใกล้ๆเพราะเขาไม่ได้ยินเราก็นึกว่าสภาวะนี้เรายังไม่พร้อมนะเราต้องอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเรายังทำไม่ได้อันนั้นไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยวางว่าเรายังทำไม่ได้เราก็โอเคก็อาบน้ำไปอย่างมีความสุขคือทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นปล่อยวางได้ง่ายขึ้นแล้วก็ พอพี่ชายกลับมาพี่ชายมาเยี่ยมบ้านนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มีความสุข ง่ายขึ้นจังเราก็คือก่อนเป็นคนซีเรียสไงคะหลังๆก็แบบ ละลาได้ร้องเพลงออกมาได้คือทำอะไรก็มีความสุขได้แล้วพอมาฟังท่านอาจารย์มากขึ้นเพราะแต่ก่อนอย่างที่บอกค่ะว่า perfect อ่ะแล้วก็มาพอฟังท่านอาจารย์หมอเขียนบอกว่าอันดับแรกนะ ต้องละชั่วก่อนแล้วค่อยมายึดดีอ่ะแล้วพอเราไปติดยึดดีตรงที่บอกครั้งที่แล้วเรามีปัญหาว่าเราไปติดยึดดียึดดีจนเราเป็นทุกข์นะแล้วพอเราก็เหมือนรู้สึกว่าเราแสดงว่าเราเริ่มทำบุญมาดีละก็ได้ฟังท่านอาจารย์บอกว่าอ่ะแล้วเราจะเลิกยึดดีเมื่อไหร่ล่ะก็วางดี ตอนที่ดีเกิดไม่ได้แล้วก็อ๋อนี่แหละที่ฉันกำลังเป็นณปัจจุบันนี้แล้วเขาก็บอกว่าก็คิดแบบพุทธะสิคิดที่ทำให้ใจเบิกบานแล้วก็มองหาประโยชน์ได้จากทุกอย่างมันก็เลยว่าเฮ้ยพอเดี๋ยวนี้เป็นอะไรโอ้โอเคอันนี้ช่วยฉันในเรื่องนี้นะโอ้อันนั้นช่วยฉันในเรื่องนี้นะคราวที่แล้วที่เจ็บป่วยเรื่องที่เป็นแผลค่ะ แล้วเราก็ทุกข์ร้อนใจมาตลอดแต่เราก็ผ่านสภาวะนั้นไปได้พอมาปัจจุบันที่เขาบอกว่าต้องไปเขาทำงานนะคะเขาจะให้ไป booster เข็ม3เราบอกไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรเนี่ยแหละคือเราก็บอกเขาว่าเรายังมีแผลอยู่เรายังไม่พร้อมที่จะไปแต่ในใจเราบอกไม่เป็นไรเพราะเรารู้ตัวแล้วว่าถ้ามาก็ต้องยอมรับ วิบากกรรมอันใหม่ที่เกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ประมาทในเรื่องของการที่จะป้องกันตัวเองในเรื่องโรคโควิดแล้วบอกนี่แหละเป็นเพราะสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาทุกอย่างมันเอื้อมันเกิดขึ้นกับเราเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ให้เรารับสภาวะได้มากขึ้นพร้อมที่จะปรับตัวทุกอย่างพอรู้ปุ๊บ เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการนำยา9เม็ดเนี่ยค่ะมาใช้ เราก็รู้สึกว่าตอนนี้ happy ไปหมดแล้วว่าเนาะเรามีความสุขง่ายขึ้นจริงๆแล้วก็ทุกข์มันก็ ลดไปเลยคือถ้าเรามีสติ เกิดปัญหาปุ๊บเราคิดได้ทันปั๊บ หยิบไอ้บทนั้นบทนี้มาใส่แล้วก็โอ๊ยนี่ไงมันเกิดเพราะสิ่งนี้โอ๊ยนั่นไงมันเกิดเพราะสิ่งนั้นตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า เห็นธรรมแล้ว เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละศีลธรรมที่เราเรียนมาเนี่ยมันช่วยในการดับทุกข์ได้ฉับพลันได้เร็วมากเลยแล้วก็ทำให้การมีความสุขมากขึ้นวันนี้คืออยากจะส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ก็ ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าได้สามารถนำบททบทวนธรรมไปใช้ปรับในชีวิตประจำวันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น
ใช่
ก็แสดงว่าเราก็เจริญในธรรมแล้วค่ะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงตอนนั้นถึงอยากจะช่วยในเรื่องบริจาคร่วมบุญด้วยในการเรื่องช่วยชีพนะคะ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะค่ะ
เพราะ บททบทวนธรรมเนี่ยมันมีความหมายมากสำหรับคนที่เขานำไปใช้จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนากับคุณรัตนานะคะ ตัวบททบทวนธรรมเนี่ยเขาเป็นทั้งเชื้อโรค แล้วก็เป็นทั้งยารักษาโรคค่ะ ถ้าหากว่าเราทำให้เขาเป็นเชื้อโรคเราก็จะได้โรคก็คือทุกข์ใจนะคะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่เราเปลี่ยนให้เขาเป็นพุทธะเขาก็จะเป็นยารักษาโรคที่หายฉับพลันได้จริงๆค่ะสาธุค่ะ
ใช่ ใช่เลย ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
เชิญท่านต่อไปนะคะ เชิญคุณอุษาค่ะ